แมว แมว
มา ออกกำลังกายกันดีกว่า หนาวหนาว มาออกกำลังกายไล่ เหงื่อกันดีกว่า ขี่จักรยานฮะ วันละชั่วโมงชั่วโมงยังดีนะ วันนี้ก็ดูแบบง่ายๆก่อนเพราะว่า ฝนตกสองวันนะ มีก็มีแค่เดิมๆคือ ตัดผมชายก็เลยไม่ลง วันนี้กัน ผมสลวยตรง มาออกกำลังกายกัน ฝนตกตกอันนี้หน้าสด ตกมากมายตกแบบ ท่วมหมดเลยกระชงกระชายลูก ชาวบ้าน ผักชีนั่นจะเก็บได้ เทวดาให้เยอะเกินให้น้ำเยอะเกิน ออกกำลังกายกันดีกว่า
วิว วิว
ไปปิดตะเดินไป
ทองขาวจะกัดไก่ในรูปล่อลงรถ
ปิดดิปิดดิลูก
มันอยู่ใต้นั่นน่ะ
อืม
อยู่ใต้รถอ่ะ
ไปจับมาเลย
วิว
วิวจับมา
ทองขาวอยู่ใต้ท้องรถเก่ง
เขาปล่อย
แต่จะใกล้กับรูปล่อมึงดู
อืมกูไม่สบาย
ไปเรียกมาเอากลางร่มไป
เนี่ยร่มก็กลางเลย
เก่งเจ้าสังเวียนเหลือเกิน
อืม
ไม่ใช่เอาอันนี้ไปทิ้งด้วยข้างบ้านเลยเนี่ยจะกินจิ้งจกกันเนี่ยดิบจิ้งจกเหม็นป่ะน่ะ
น้ำหนักนี้หายไปไหนอ่ะ
ไม่เหม็น
ฮะ นั่นก็เหลือนั่นไงในขวดเอามากรอกใส่มึงสิ
หาอะไรกิน
ชวนนู่นป๋านู่น
นู่นแมว
เหยียด
มันมาแล้วนี่ไง
ตัวแสบ
มันไปไหนไม่รอดหรอก
เหยียดจริงไอ้ตัวแสบเนี่ย กัดทั้งวันดูตัวหุ่นแล้วก่อน หุ่นยังกับหมี อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ออกกำลังกายกันค่ะเย็นๆฝนตกตกหนาวหนาวๆชุดทำงานนี่นะคะ